สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแปลงสวยๆอยู่ติดถนนคอนกรีตวิวภูเขาบรรยากาศดีใกล้ชุมชนมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้ว เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนหรือจะมาแบ่งขายทำกำไร บนเนื้อที่โฉนด สิบหก ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสอง ตารางวา ในพื้นที่ตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจ ในการดูที่ดินแปลงนี้ วันนี้พาผู้ชมมามาชมวิวสวยๆวิวภูเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไรเหมือนเดิมนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันดูซีรีส์ที่ดินสวยๆงามๆไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินประมาณนี้ ฝากไว้พิจารณาด้วยก็แล้วกันครับ ดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุแดงเนื้อที่ สิบหก ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสอง ตารางวา หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต แปดสิบห้า เมตรลึกลงไปทางด้านท้ายแปลง สามร้อยสิบห้า เมตร แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ อยู่ติดกับหมู่บ้าน มีไฟฟ้าและมีเพื่อนบ้านพร้อม บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านข้างแปลงที่ดิน ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากชุมชนบ้านหนองกุงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร ห่างจากถนนลาดยางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เส้นชัยภูมิชุมแพ มาประมาณ สอง กิโลเมตร ที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงน้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยห้าสิบ เมตร วิวสวยบรรยากาศดีสามารถมองเห็นวิวภูเขาหน้าแปลงที่ดิน ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายเหมาะสำหรับทำการเกษตร ขุดสระเก็บน้ำได้ เจาะน้ำบาดาลได้นะครับ ที่ดินของเราจะเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน หรือจะมาแบ่งขายทำกำไร ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ไม่เลวทีเดียวครับ จะอยู่ห่างจากอบต.กวางโจนประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอภูเขียว ตลาดสดเทศบาลภูเขียวประมาณ สิบแปด กิโลเมตร นี่ก็จะเป็นในส่วนของภาพมุมสูง ด้านท้ายแปลงที่ดินจะเห็นวิวภูเขาสวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชม ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลภูเขียว สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อ ตลาดสดเทศบาลแก้งคร้อ เทสโกโลตัสแก้งคร้อ และโรงพยาบาลแก้งคร้อ ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิ หกสิบแปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงสวย บรรยากาศดี เห็นวิวภูเขา บนเนื้อที่โฉนด สิบหก ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสอง ตารางวา เจ้าของต้องการขายยกแปลง ในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดคนละครึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถทักไลน์ขอพิกัด สอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อท่านผู้ชมเกิดความมั่นใจในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงกระผมจะได้ให้คุณภาคินพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตบริเวณนี้เลยนะครับ ถนนกว้างประมาณห้าเมตรนะครับมีไฟฟ้ามีประปานะครับผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ บ้านหนองกุงนะครับ จุดเริ่มต้นแนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณท้ายรถคันสีขาวของเราบริเวณนี้นะครับ แปลงที่ดินจะเป็นไร่อ้อยนะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับแปดสิบห้าเมตรลึกเข้าไปทางด้านท้ายแปลง สามร้อยสิบห้าเมตรนะครับ ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ บริเวณนี้สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้ชัดเจนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับภูเขาเลยนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ หน้ากว้าง แปดสิบห้า เมตร ลึกเข้าไปทางด้านท้ายแปลงนะครับ ไปจนถึงแนวต้นไม้นะครับ บริเวณนู้นเลยนะครับ สุดเขตแนวป่าอ้อยนะครับ ยาวเข้าไป สามร้อยสิบห้า เมตร แปลงที่ดินจะมีลักษณะ slope นะครับ จากด้านท้ายนะครับ ลงมายังด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะต่ำกว่าถนนคอนกรีตนะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถดึงไฟฟ้าเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยได้เลย ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราจะเป็นที่นานะครับ มีบ้านสวนของชาวบ้านนะครับ มาสร้างอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ บริเวณนี้มีมีเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมจุดสิ้นสุดแนวเขตที่ดินของเรานะครับ ห่างจาก จังหวัดชัยภูมินะครับ มาประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สิบหก ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา จุดสิ้นสุดแนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะมีสระน้ำลูกเล็กๆอยู่หนึ่งลูกนะครับ ยาวเข้าไปทางด้านท้ายแปลงนะครับ อีก สามร้อยสิบห้า เมตร อยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เส้นชัยภูมิชุมแพนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ จะมีวัดมีอนามัยมีโรงเรียนนะครับ อยู่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ สอง กิโลเมตร แปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่ไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท มาแบ่งขายทำกำไรได้เลยนะครับ มาสร้างเป็นบ้านสวนได้ แปลงนี้หน้ากว้าง แปดสิบห้า เมตรนะครับ มาทำถนนผ่ากลางแปลงที่ดินนะครับ จัดล็อกแบ่งขายได้เลยนะครับ บริเวณนี้วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ มองเห็นวิวภูเขาได้ชัดเจน มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ